ปัจจุบันการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้เจริญรุดหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในทุกๆด้าน ย่อมส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน การนำเม็ดเงินลงสู่ชุมชนทุกภาคส่วนทำให้เกิดอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ เกิดการจ้างแรงงานเพิ่มมากขึ้น ประชาชนมีรายได้ การค้าขายการนำเข้าและส่งออก ภาคการเกษตร สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยมีการพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง อะไรคือปัจจัย นโยบายการคลังเป็นเครื่องมือหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย เพื่อผลักเม็ดเงินลงสู่ชุมชนทุกภาคส่วน เกิดการจ้างงาน ประชาชนมีรายได้ และเป็นเครื่องมือสำคัญของรัฐบาลที่ช่วยให้การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างสมดุล มีเสถียรภาพ อันจะส่งผลดีในการนำประเทศไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนคนไทย ด้วยการกระจายอำนาจการบริหารเงินงบประมาณให้ส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐมีอำนาจบริหารเงินงบประมาณ การบริหารงบประมาณภายใต้หลักธรรมาภิบาล Good Governance หลักคุณธรรม นิติธรรม ความโปร่งใส ความมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ และความคุ้มค่า กรมบัญชีกลางในฐานะหน่วยงานกลางที่กำกับดูแลการใช้จ่ายเงินของแผ่นดิน มีหน้าที่กำหนดกฎระเบียบ ข้อบังคับทางการเงินการคลัง การบัญชี การพัสดุภาครัฐ การตรวจสอบภายใน เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐถือปฏิบัติ อย่างไรก็ตาม กฎหมายที่ออกมานั้นก็ไม่สำคัญเท่าการปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาบุคลากรภาครัฐในทุกระดับให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านการเงินการคลังจึงเป็นสิ่งสำคัญ อันจะส่งผลให้บุคลากรภาครัฐสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารระดับสูง คือผู้นำองค์กรถือเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งยวดในการบริหารเงินงบประมาณของแผ่นดิน การเพิ่มขีดความสามารถทางการเงินการคลัง จึงจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแล และบริหารการเงินการคลังภาครัฐ ในฐานะผู้บริหารองค์กร เพื่อให้สามารถบริหารงานในบทบาทของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่จึงเป็นที่มาของหลักสูตร นักบริหารการเงินการคลังภาครัฐระดับสูง หรือเรียกว่าหลักสูตรบงส หลักสูตรบงส จัดให้มีขึ้นเพื่อ สร้างนักบริหารระดับสูงด้านการเงินการคลังภาครัฐ ให้เป็นผู้นำทางด้านการเงินการคลังภาครัฐที่มีวิสัยทัศน์ มีขีดความสามารถสูงในการขับเคลื่อนนโยบายการเงินการคลังของภาครัฐ ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ภายใต้หลักธรรมาภิบาล หรือ Good Governance สร้างเครือข่ายการบริหารงานสำหรับผู้บริหารระดับสูง ตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อการพัฒนาปรับปรุงกฎระเบียบของทางราชการ ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน โครงสร้างของหลักสูตรแบ่งออกเป็น 4 หมวด ดังนี้ หมวด 1 ความรู้ด้านเศรษฐกิจเพื่อการพัฒนาประเทศ หมวด 2 ความรู้ด้านการเงินการคลังภาครัฐ หมวด 3 การบริหารองค์กรยุคใหม่ และการสร้างนวัตกรรม และหมวด 4 การเสริมสร้างประสบการณ์การบริหาร รวมระยะเวลาศึกษาประมาณ 6 เดือน รูปแบบการฝึกอบรมเน้นวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับนักบริหารระดับสูง ซึ่งเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการบริหารงาน โดยใช้หลักการเรียนรู้ที่เน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรง โดยวิธีการจัดการบรรยาย การสัมมนา การอภิปราย ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งภาครัฐและภาคเอกชน นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่เน้นการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมของผู้เข้ารับการฝึกอบรม เพื่อให้เกิดการบูรณาการความรู้ด้านการเงินการคลัง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ยังจัดให้มีการศึกษาดูงานภายในประเทศและต่างประเทศ กรมบัญชีกลางหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลักสูตร บงส. จะสามารถเสริมสร้างศักยภาพทางการบริหารการเงินการคลังภาครัฐ รวมถึงสร้างเครือข่ายในการบริหารงานของผู้บริหารระดับสูง อันจะเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้การผลักเม็ดเงินลงสู่ท่อไหลไปสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไป